สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับพูดไปแม่งก็ไม่มีใครเชื่อ อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ไม่เคยจำ แต่อย่างว่านะครับก็ หายไปนานอยู่เหมือนกันนะน่าจะสองสัปดาห์หรือสามสัปดาห์ได้ ก็ ก็เข้าใจนะครับหนึ่งว่า อาจต้องบอกตรงๆกันเลยว่าผลตอบรับใน แต่ละคลิปที่ผมได้พูด เกี่ยวกับในเรื่องของความจริงต่างๆมันก็ยังไม่มี ผลอะไรที่ จะส่งครับผมให้ มันเห็นออกมาเป็นชัดเจนรูปธรรมเนี่ยเพราะว่ามันก็แล้วแต่ความคิดแล้วแต่ความเชื่อนะครับแต่อย่างที่ผมก็ยังยืนยันอยู่เหมือนเดิมว่า ความจริง มันเป็นสิ่งที่ยังไงก็คือเป็นอมตะอยู่แล้วนะครับไม่มี คนไหนหรือไม่มีใครที่จะหลบความจริงตรงนี้ได้และที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมรับความจริงที่มันเกิดขึ้นของธรรมชาตินะฮะ สุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งที่มันจะต้องถูก ดับหรือว่าถูกสูญสิ้นนะครับผมหายไปเนี่ย มันก็อาจจะ เป็นพวกเราหรือว่า นะผมก็ไม่อยากที่จะอะไรมากมายนะครับแต่อย่างว่า สัญญาณเตือนหลายๆอย่างที่ธรรมชาติได้เตือนเรานะครับมันก็เริ่มมีให้เห็นชัดเจนเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะ ที่หายไป สองสาม อาทิตย์นะฮะก็มีภารกิจเรื่องของติดงานบ้างก็ยังมีงานอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่ไม่ไม่ฟลูเหมือนเมื่อก่อน ซึ่งก็คือ คำว่าฟูเหมือนเมื่อก่อนนั่นก็หมายความว่าคือมันจำเป็นต้องมีต่างชาติเข้ามา หลายๆอย่างนะครับที่ต้องกระตุ้นโดยต่างชาติโดยเม็ดเงินจากต่างชาติจริงๆนะครับซึ่งตรงเนี้ย ก็มีไม่ว่าไม่ใช่ผมคนเดียวแหละครับที่พูดนะฮะน่าจะมีหลายๆคนเลยไม่ว่าจะเป็นพิธีกรที่ดังๆเขาว่าพูดกันนะครับผมว่า ประเทศเราพึ่งต่างชาติเยอะมาก ซึ่งการที่จะฟื้นเศรษฐกิจหรือว่าฟื้นประเทศเราขึ้นมานะครับมันต้องมีเม็ดเงินจากต่างชาติเข้ามา แต่อย่างว่าที่เห็นนะครับ เรายังไม่สามารถที่จะเปิดรับต่างชาติเข้ามาได้ถึงขั้นแบบ ฟู full option ได้เหมือนเมื่อก่อนนะฮะซึ่งก็ คลิปนี้จริงๆแล้วผมก็ มีเรื่องที่จะ มาแชร์กันประมาณ สองสาม เรื่องนะครับผมเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนี้นะครับเรื่องอัตราการตกงานที่มันเพิ่มสูงขึ้น นะฮะ ส่วนเรื่องที่สองนี่ก็จะเป็นเรื่องของหุ้นกับทองนะฮะซึ่งมีกระแสอยู่ว่าตอนนี้ทองขึ้นสูงมาก สองหมื่นแปดพัน นะครับผม ส่วนเรื่องที่สามนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ การระบาดหรือว่าโอกาสที่จะ มีการระบาดรอบสองของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับครับก็เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับผมเพื่อให้ไม่เป็นการเสียนาฬิกา เสียเวลานะครับผม เรื่องแรกนะครับผมเรื่องอัตราการตกงานตรงนี้นะครับผมก็ล่าสุดที่ผมเห็นข่าวนะฮะไม่ทราบว่าทุกคนรู้จักบริษัทที่ชื่อว่า LinkedIn หรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าเป็นบริษัทจัดหางานยักษ์ใหญ่เลยนะครับที่ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือน Microsoft เข้ามา take over เลยนะฮะบริษัทนี้แต่สถานการณ์ล่าสุดที่ผมรู้ข่าวมาครับผมแม้แต่ LinkedIn เป็นบริษัทที่ recruitment นั้นนะครับก็คือลักษณะกึ่งๆเหมือน Job ไทย JobDB อะไรที่เรารู้จักกันในประเทศไทยนะครับแต่ว่าเขาเป็นบริษัทที่ worldwide นะครับผมยักษ์ใหญ่มาก ปลดคนงานนะฮะเขาประกาศแล้วครับผมเขาจำเป็นต้องปลดคนงานทั้งหมดเก้าร้อยกว่าชีวิตนะฮะ ก็คิดดูแล้วกันนะครับผมบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกขนาดนี้นะครับผมเป็นบริษัทที่จัดหางานด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าเขาจำเป็นที่จะต้องปลดคนงานของตัวเขาเองอะครับ ซึ่ง มันมันก็ดู ดูสวนกระแสบริษัทจัดหางานแต่ต้องปลดคนงานเองนะครับผมนั่นมันก็สะท้อนให้เห็นแล้วนะครับว่าภาพรวมของทั่วโลกตอนนี้ถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่าตอนนี้พยายามกระตุ้นเศรษฐกิจก็จริงนะครับแต่ว่ามันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับที่เพื่อให้ผู้ประกอบการอยู่รอด นั่นไม่ใช่หมายความว่าเพื่อที่จะให้ งานนะครับผมมันเกิดขึ้นไปจนถึงระดับรากหญ้าหรือว่าระดับล่างจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลายที่เลย บริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีข่าวมาตั้งแต่เกิดโควิดใช่ไหมฮะจริงๆแล้วว่าผมตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่นะครับว่าตั้งแต่เกิดโควิดมาเนี่ยบริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทไหนบ้างนะฮะที่ยื่น ฟ้องเออยื่นขอฟื้นฟูกิจการนะครับก็คือไม่ใช่ยื่นล้มละลายนะครับยื่นขอฟื้นฟูกิจการอย่างหลักๆที่คุณรู้นะฮะก็จะมีการบินไทยครับผมตั้งแต่สนามบินปิด ตอนนี้ก็คือยังทุลักทุเลตุปัตตุเป๋อยู่นะครับผมสายการบินอื่นๆของอังกฤษก็มีนะฮะ ยักษ์ใหญ่อย่างโรงแรมก็มีนะครับผมล้มเซ็นทรัลเองก็ล้มนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือเดี๋ยวเรามาดูเพราะตอนนี้ผมกำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ว่าสรุปแล้วตั้งแต่มีโควิดตรงเนี้ย มันทำให้บริษัทยักษ์ใหญ่ที่ต้องยื่นฟื้นฟูกิจการเนี่ยครับผมมีบริษัทอะไรบ้างซึ่งถ้าเกิดว่ายักษ์ใหญ่ล้มขนาดนี้นะครับ บริษัทที่อยู่รอดแน่นอนเป็นบริษัทที่ เอส เอ็ม อี ระดับอาจจะละอาจจะระดับล่างด้วยซ้ำเพราะว่าด้วยการที่เขาไม่ได้มีการจ้างคนเยอะ แต่เขาสามารถที่จะนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ได้เยอะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาสามารถเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาทดแทนได้ครับผมเรื่องการจ้างคนนะฮะมันก็จะไม่มีปัญหาสำหรับเขาเลยเพราะเขาไม่จำเป็นต้องจ้างคนเยอะแยะมากและเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องครับผมทำการปลดคนงานนะฮะทำการปลดคนของเขาพนักงานของเขาเองนะครับ แน่นอนครับผมมันจะเป็นตัวชี้บ่งเลยนะฮะว่า ถ้าเกิดว่าคุณยังเป็น อะไรที่ไม่ถึง สี่จุดศูนย์ อยู่นะครับยังไม่เข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยีอะไรพวกเนี้ยส่งผลกับองค์กรคุณแน่นอนนะฮะซึ่งตอนนี้ผมคิดว่า แล้วก็เชื่อว่านะฮะหลายๆบริษัทเริ่มที่จะมองหาแล้วนะครับว่า ถ้าเกิดว่าคนมันไม่ได้แล้วมันจะมีอะไรที่ตอบโจทย์ไหม เอ ไอ ก็จะเข้ามาทดแทนนั่นเองนะครับยิ่งถ้าเกิดว่า เอ ไอ เข้ามาทดแทนปุ๊บเมื่อไหร่ครับผมไอ้ที่มันเคยตกงานตั้งกี่ล้านล้านคนนะนะรู้สึกจะกี่ล้านคนนะทั่วโลกประมาณสามร้อยกว่าล้านหรือว่าสี่ร้อยกว่าล้านคนนะผมจำไม่ผิดนะ ตกงานกันกระหน่ำเนี่ยเขาจะสามารถจะหางานกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมไหมนะครับผมอันนี้ตอบไม่ได้จริงๆนะฮะนี่ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ด้วยนะครับต่อให้กระตุ้นยังไงก็เถอะมันไม่ถึงรากหญ้าแน่นอนครับเรื่องต่อมาเรื่องที่สองนะครับผมที่ผมอยากจะมาแชร์ก็คือเรื่องของทองนะครับผมเรื่องของทองรู้สึกว่าได้ข่าวว่าตอนนี้แตะเยอะมากก็ต้องเอ่อเรียนเบื้องต้นนะครับว่า จริงๆแล้วเมื่อย้อนกลับไปประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับ แฟนเก่าผมนะฮะเขาก็เคยซื้อทองมาที่ราคาประมาณนี้ซึ่งตอนนั้นน่ะพอซื้อปุ๊บทองร่วงเลย ร่วงร่วงร่วงลงมาเหลือเท่าไหร่หมื่นกว่าบาทหมื่นเก้านะฮะเขาก็ซื้อเก็บไว้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งตอนนั้นก็ซื้อเพราะว่าก็ซื้อมาเพื่อนนะฮะเพื่อนบอกว่าขึ้นเขาก็ตัดสินใจแต่ว่าตัดสินใจช้าแต่พูดตรงเหมือนกับภาษาชาวบ้านจะติดดอย ซื้อตอนที่มันขึ้นสูงเต็มที่แล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้จะถามว่าเขากลับมาได้โอ้เจ็ดแปดปีนะฮะจากที่เคยติดลบนะครับผมตอนนี้เขากลับมาได้แล้วแล้วก็อาจจะได้กำไรขึ้นมานิดหน่อยแต่คิดดูระยะเวลา เจ็ดแปด ปีครับผมได้กำไรขึ้นมาแค่นิดหน่อยนะครับผมไม่ได้เยอะมาก ก็ลองเอามา ลองเอามาเฉลี่ยหารดูนะครับผมว่าแต่ละปีแล้วสุดท้ายแล้วก็ซื้อทองเก็บนะครับผมเขาได้เงินเพิ่มเขาเรียกอะไรนะจากราคาทองนี่ประมาณมากน้อยแค่ไหนกันนะครับผมลองคิดดูบางคนซื้อมา เจ็ดแปด ปีนะครับผม แต่เขาก็มีการคาดการณ์อีกว่าทองจะแตะ ที่ สามหมื่น นะครับผมแต่ผมเชื่อว่ามันไม่ถึง สามหมื่น นะฮะ เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้ถึงแม้ว่าทั่วโลกนะครับผมจะมีการรับกันเองระหว่างอเมริกากับจีนทรัมป์กับสินอะไรนะ สินจื้อผิงอะไรนะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับผม รัฐมนตรีเอ็นนายประธานาธิบดีนะครับผม ถึงแม้ว่าจะมีบัฟกันจริงๆแบบนี้นะครับผมแต่สุดท้ายแล้วนะฮะ สิ่งที่ คนหรือว่าพวกนักลงทุนนะพยายามที่จะมองเข้าไปพยุงนะครับผม มันก็คือทุนมากกว่านะฮะซึ่งก็ถ้าเกิดว่าคุณโอเคหันไปซื้อทรัพย์สินซื้อทองเก็บเอาไว้มันก็ดีแต่ว่า คุณก็ต้องรับความเสี่ยงหนักกว่าเดิมครับผมเพราะถ้าทองในความรู้สึกผมนะมันจะไม่แตะขึ้น สามหมื่น ผมไม่ได้เป็นนักวิเคราะห์อะไรนะฮะแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะถึงเท่านั้นเองเพราะว่าคนจะ อุ้มที่หุ้นก็ส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลแต่ละประเทศนะครับผมออกมาตรการอะไรต่างๆมาเพื่อที่จะประคองให้หุ้นนะครับมันไม่ร่วงลงไปมากกว่านี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าหุ้นร่วงส่งผลให้ระดับมหาเศรษฐีนะครับที่เขาเคยรวยอยู่แล้วมันก็จะรวยน้อยลงถ้ารวยน้อยลงอ่ะก็ยิ่งจำกัดจำเขียนเรื่องค่าใช้จ่ายอีกเขาก็จะไม่ออกมาใช้จ่ายเงินนะครับแต่ว่าเขารวยมากขึ้นแน่นอนเขาก็ลงทุนได้มากขึ้นเขาก็มีอัตราจ้างการงานได้มากขึ้นซึ่งถ้าเป็นทองนะครับมันเป็นทรัพย์สินที่มั่นคงอยู่ตัวหนึ่งก็จริงนะครับแต่ว่า มันไม่ใช่ทรัพย์สินที่เหมือนกับว่าคุณจะเอามาครับผมเพื่อที่จะมาค้ำประกันในการที่จะ ลงทุนอะไรได้ครับผมโดยเฉพาะโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับผมตรงนี้ก็ ย้ำว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมก็ ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นแบบนี้นะครับผมไม่ได้ เกี่ยวข้องอะไรกับใครนะครับผมส่วนตัวล้วนๆครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับผมที่จะพูดก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ คาดการความเป็นไปได้ที่ จะเกิดการระบาดระบาดรอบสองโควิด สิบเก้า นะฮะ ถ้าถามผมตอนนี้ตอนแรกอะผมเชื่อว่าการระบาดรอบสองอะไม่น่าจะมี ในประเทศโดยเฉพาะในประเทศนะครับเพราะว่าในประเทศเราตอนนี้เป็นเมืองร้อนเชื้อไวรัสไม่สามารถที่จะอยู่ได้เกินห้าสิบองศาหรือว่าอะไรตรงนี้นะครับผมซึ่งมันร้อนจริงๆนะครับผมทุกคนก็รู้ ว่ามันร้อนครับผมถึงแม้ว่าจะมีเชื้อไวรัสหลงเหลืออยู่แต่ สักพักหนึ่งครับผมถ้าออกมาเจออากาศเนี่ยก็จะตายได้นะครับผมเพราะว่าด้วยความร้อนที่มันมีนะฮะแต่ทีเนี้ย มันประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าล่าสุดที่ผมรู้ข่าวมานะครับผมว่าประเทศญี่ปุ่นจู่ๆนะฮะตรวจเจอคนที่ติดโควิดนะครับผมเป็นหลักพันต่อวันนะครับต่อวันนะครับผมหลักพัน ซึ่งก็ มันแปลกตรงที่ญี่ปุ่นตอนนี้นะครับผมเข้าหน้าร้อน เดือนเจ็ดเดือนแปดแล้วร้อนมากร้อนไม่ต่างจากไทยเลยนะครับพีคสูงสุดของเขาก็คือสี่สิบกว่าองศาเหมือนกันผมก็เคยอยู่มาแล้วนะฮะร้อนจริงๆ ถึงขั้นต้องแบบว่าเปิดต้องเปิดแอร์กันเลยครับผมทีเดียวนะครับก็ มันแปลกตรงนี้ครับผมว่าทั้งๆที่เป็นหน้าร้อนแต่ว่าทำไมตรวจเจอเยอะมากผมก็อาจจะไม่ได้ทราบรายละเอียดมากมายว่า เจออะไรแบบว่ายังซ่อนอยู่ยังไม่มีอาการหรือว่าเจอแล้วมีอาการเนี่ยนะครับผมอันนี้ยังไม่ยังไม่ยังไม่ชัวร์จริงๆแต่ที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ ที่จีนเองนะครับ รู้สึกว่าจะมีการเจอไวรัสที่กลายพันธุ์เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งแล้วนะครับ ที่อเมริกา ใช่ไหมครับผมผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นสายพันธุ์ไหนที่บราซิลไม่รู้ว่าสายพันธุ์เดียวกันหรือเปล่านะครับที่อินเดียไม่รู้ว่าสายพันธุ์เดียวกันหรือเปล่า ที่ไทยเขาบอกว่าสายพันธุ์มาจากจีนแต่ตอนเนี้ยที่จีนมีการเขาค้นพบไปแล้วว่ามีการเริ่มที่จะกลายพันธุ์กันอีกรอบหนึ่งนะครับผมซึ่งก็คือระบาดรอบที่สองที่จีนอ่ะมันเป็นไวรัสอีกตัวหนึ่งละ ประเด็นที่ผมต้องการจะบอกก็คือว่า แล้วไอ้ไวรัสไอ้แล้วไอ้วัคซีนที่เราคิดกันอยู่เนี่ยครับผม ต่อให้คิดค้นสำเร็จแล้วเนี่ยมันจะใช้ได้ไหมฮะ เพราะว่าคุณกำลังทดลองตัวนี้ก็คือกับไวรัสสายพันธุ์นี้ที่เป็นเชื้อตัวนี้ มันจะมีชื่อของมันอยู่ใช่ไหม C อะไรของเขาก็ไม่รู้เนี่ยครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่ากลายพันธุ์ปุ๊บ แล้วมันใช้ไม่ได้ครับผม คุณต้องทุ่มเงินอีกเท่าไหร่ครับผมอย่างกระทรวงสาธารณสุขทุ่มเงินตั้ง สี่จุดห้า แสนล้านมั้งครับในการวิจัยพัฒนาครับผมแต่ก็ยังไม่ไปไหนนะฮะเท่าที่ผมรู้นะครับประเทศอื่นเขาแซงไปไกลแล้วนะฮะประเทศไทยเรายังไม่ได้ไปไหนมากนะครับ ก็ลองคิดดูครับผมถ้าเกิดว่ารอบสองมันเกิดขึ้นไหมผมไม่คิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นในประเทศในประเทศไทยบ้านเราแต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นอีกทีอ่ะ มันจะกลายเป็นสายพันธุ์ที่เรา เหมือนก็อะไรอ่ะเหมือนกับเขาพัฒนาไปแล้วครับผมแล้วเราผลิตตามไม่ทันนะครับ อย่างเช่นบอกว่าเมื่อก่อนมีการพัฒนาที่เหมือนกับอะไรนะตรงน้ำน้ำอะครับผมยึดเกาะได้แน่นขึ้น ซ่อนตัวได้นานขึ้นจากเจ็ดวันเป็นสิบสี่วันเป็นยี่สิบเอ็ดวันอย่างเงี้ยครับผมเขาก็จะกลายพันธุ์อย่างนี้ไปเรื่อยๆซึ่งแน่นอนเชื้อไวรัสมันฆ่าไม่ตายอยู่แล้วตั้งแต่คลิปแรกๆที่เกิดว่าได้ไปดูย้อนหลังนะครับผมเคยพูดย้ำว่าไวรัสเป็นเชื้อที่ฆ่าไม่ตายแล้วมันมีแล้วเขามีมาก่อนเราครับผมก่อนเราก่อนมันเกิดที่ซ้ำนะครับแน่นอนเขาก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆแต่ส่วนที่ถ้าย้อนกลับมาว่าระดับหรือว่ามันจะระบาดรอบสองไหมตรงนี้นะครับในไทยผมว่าไม่น่าจะระบาดเพราะว่าอาจจะยังมีคนมีเชื้ออยู่ข้างในแต่ว่าเขายังไม่แสดงตัวออกมาด้วยพฤติกรรมอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็ด้วยสภาวะอากาศอะไรต่างๆแต่ที่น่าสนใจครับผมก็คือประเด็นนี้ต้องตามต่อนั่นคือญี่ปุ่นจริงๆนะครับว่า ถ้าเกิดว่า ทนความร้อนที่อุณหภูมิได้ขนาดนี้ไม่รู้ไหมครับผมว่า ไวรัสเขากลายพันธุ์ไปอีก สายพันธุ์หนึ่งหรือเปล่าโดยที่เราไม่รู้นะครับผมอันนี้ต้องคอยติดตามครับก็สั้นๆนะครับผมคลิปนี้หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานนะครับผมพูดไปแม่งก็ไม่มีใครเชื่อนะฮะ <laughs> ก็ยังพูดอยู่นะครับไม่เป็นไรครับผมไม่มีใครเชื่อไม่มีใครดูไม่มีใครฟังก็ไม่เป็นไรเพราะอย่างน้อยคือมันคือจดหมายเหตุในช่วงชีวิตหนึ่งของผมนะครับว่า ในอนาคตอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเวลาผ่านไปผมก็สามารถจะกลับมาย้อนดูได้ว่าผมได้พูดอะไรออกไปบ้างนะครับผมและสิ่งที่พูดนั้นนะครับผมมัน เชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็ ยังไง เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปอ้อ เรื่องบอสอยู่วิทยานะครับผมอันนี้ผมไม่ขอออกความเห็นดีกว่านะครับผมทุกคนรู้อยู่กันอยู่นะฮะ ว่าเรื่องของบอสนี่มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เสาหลักแห่งยุติธรรมตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็ ถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านก็คือว่าชนตำรวจตายนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรเลย เนอะคนเราอะเนอะ ออกมายอมรับทุกอย่างแล้วอะเนอะแต่ก็นะ คนเราอะนะ โอเคนะครับผมไม่มีอะไรแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ